เอ้าสวัสดีนักศึกษา
รอดอเด็กไทยผมเรียน
ไหนก็เปรียบไปแล้วครับ
เดี๋ยวหน้าเปียกฝน
เล่นเด็กชุมชน
ไม่เรียนก็กอดรถเมล์ไม่รอแต่เราแต่งตัว
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
เกเรไม่เป็นเหมือนใคร รอดอเด็กดีทุกคน
สวัสดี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 
รอดออดทนถึงใจ
สวัสดีครับ
พลาดอาจคงไม่หวั่นไหว
ทำอะไรเนี่ย
สวัสดีว่า
ไทยเรารบ
ไปไหนอะทำอะไรอะทำรายการเหรอ
ฝึก
ขาสั้นสัญจร
เยี่ยมและโหดหัวใจเรา
ครับพบกับเอ่อรายการข่าวเช้าสัญจร by ปทุมคงคา พบกับผมเรียวโซเวียตนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์โรงเรียนหญิงชื่อดัง ย่านสุขุมวิท22 สายน้ำผึ้งเราลองไปถามน้องๆกันดูนะครับว่า เขามีทัศนคติยังไงเกี่ยวกับเด็กโรงเรียนปทุมคงคาขอโทษนะครับ น้องมีทัศนคติยังไงเกี่ยวกับโรงเรียนปทุมคงคาครับ
ก็เฟียวดี
มองกล้องครับน้อง แค่นี้แหละครับ มองกล้องก่อนสิครับแบบ
อะไรก็บอกไป
หวานหวานๆหน่อยไอ้มองกล้องไม่ต้องมองพี่
ไม่ค่อยอยากจะออกสื่อเลย
บอกไปแล้วว่ามันเฟี้ยว
พี่ลงคลิปเหรอผมไม่ลงเฟซเลยพี่
อ๋อมันเฟี้ยวเหรอ ยังไงต่อแค่นี้เหรอเออแล้วน้องน้องชื่ออะไรคะ
แมตตี้
เอ้ามองกล้องครับ มองกล้อง
นั้นแฟนน้องคนไหนครับ
ตอบทำไมอ่ะ
บอกมัน
แมทอย่างเดียวเหรอ
แมตตี้
แมตตรงแมตตี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีตี
ไอ้ไม่มีตี้ด้วย
บล็อกไหนบล็อกพี่หรือบล็อกมัน
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ไปสามยังมาไม่ถึง
โอเค ยังไงบ้างนะบอกไหนบอกเราอีกทีนึงสิเดี๋ยวเพื่อนก็มา
ก็
ก็ดี
ทัศนคติก็เออ ก็
ไม่ทำไมรู้ว่าความผิดพี่เองแหละ
อ๋อเฟี้ยวดี
พี่ในในกลุ่มนี้ก็มีนะ
ไอ้นี่นี่ยัง
ตามกล้องหน่อยตามกล้อง
เห็นหมดแล้วเนี่ยแก้มแดงแล้วเนี่ย
เออน้องอยู่มอะไรครับผมห้องอะไรมีทัศนคติยังไงเกี่ยวกับโรงเรียนปทุมคงคาเกี่ยวกับผู้ชายโรงเรียนปทุมคงคาทัศนคติของของตัวเอง
พี่เขาเป็นดีไหมเนี่ย
ความคิดความคิดในตัวเองทัศนคติเกี่ยวกับแบบความคิดเห็นเกี่ยวกับเด็กโรงเรียนปทุมคงคา
ก็ไม่ได้อะไร
ไม่ได้อะไร
เพราะว่าเห็นก็ธรรมดา
อ๋อธรรมดา โอเคครับ ชื่ออะไรครับ
เฮ้ยพี่ขอกินข้าวอยู่
ปูเป้ อย่าเพิ่งเอ้ยมมอะไรมห้าชื่อปูเป้มห้ามีทัศนคติเกี่ยวกับโรงเรียนปทุมคายังไง
เอายังไง
ทัศนคติเกี่ยวกับโรงเรียนปทุมคงคา
ขายยาก
ก็เฉย
ไม่มีความคิดเห็นส่วนตัวแบบเหมือนขี้หน้าพวกแม่งมาแม่งทุกวันเลยส่วนเรื่องของกูอะไรแบบ
ๆเออเบื่อโดยเฉพาะพวกมห้าประถม
อ๋อ
ที่น่าเบื่อ
โอ้ย
ไม่เป็นไร
รุ่นผม
แฟนแฟนเก่าก็มีแฟนกงแฟนเก่าก็มี
อ่า
รุ่นผมด้วย
แต่เพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนและคนนี้ครับ
เออ น่ะ คนนั้นน่ะ ที่โดนฟันอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ฟัดเหรอ
เออ บอกเขาหายไว
จะร้องเพลงแล้วจะร้องเพลงแล้วเหรอ
ไอ้ฟัดเพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
อ่ะชื่ออะไรครับ
พี่เป็นเยี่ยมเหรอเยี่ยมเปล่า
มครับ โอ้โหถึงก็หลีกเลี่ยงเลยแล้วเจอไหมครับเจอไหม
ๆไม่ค่อยเจอเพราะว่าส่วนใหญ่คือรถเมล์ฟรีไม่ใช่หรอ
โอ้โห
โอ้โห
มันโจรกันเป็น
โอ้โหพี่ด่าหาว่าเราจนเลย
อ่ะแล้วคนนี้ครับอยู่มอะไรครับมห้ามองกล้องหน่อยครับมองกล้องหน่อยมห้าห้องอะไรชื่อเล่น
โหบินวอล์กหนีเลย
เนี่ยแจ๊คมองกล้องหน่อยครับเนี่ย
ดาวดาวมันนี่
เอ่อมีทัศนคติยังไงครับเกี่ยวกับคุณคา
เด็กถือของ
ก็เฉยๆไม่ค่อยได้เจอหรอก
มีแฟนหรือยัง
มีแล้ว
โอ้ยโสดด้วย
เอ้า ไอ้แบนอ่ะ
พี่มีอาการพี่รุ่น
เอ้า เอาพี่คนนั้นไปไหนอะพี่ โอ้โห
เฮ้ยฟังฟังฟังแดดหน่อยนะแดดมึงเนี่ย
ปูแนตตี้ ตี้กระจาย
แนตตี้ไม่กลับบ้านเหรอครับ dolly กล้องหน่อย dolly กล้องหน่อยยังไม่กลับบ้านอีกสงสัยมีแฟนอยู่ในกลุ่มนี้
ก็น่าไงซื้อเหรอ
พี่พี่นั่นน่ะนั่นน่ะพี่ พี่ พี่นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะสี่คนนั้นน่ะ เอาดิ เรียกดิ
พี่บอก
เอาดิ
เออ
วินมาวินมา
พอดีเลยพี่อาจารย์ไป
โอ้โห
เอาเลย
โอ้โหไม่รอ
ชื่ออะไรครับ
เข้าลมเลยพี่
มองกล้องด้วย
ชื่อการ เฮ้ย เราสวนกัน
มอ มออะไรครับ คนครับ
สิบสอง
อยู่สิงห์ไหมเนี่ย
วิทย์
สิงห์สิงห์วิทย์ด้วย สิงห์วิทย์มีเหรอ
นี่อยู่
มีทัศนคติยังไงเกี่ยวกับปทุมคงคา ความรู้สึกกับตัวเองเลย
เฉยๆอ่ะ
ไม่ปลื้มเหรอ
ใช่เหรอ มีแฟนหรือยังเนี่ยโสด
โสดเว้ย หรือเปล่า หรือเปล่าพี่
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เพื่อนหนีมานี่
พี่อาร์มพี่อาร์มนี่พี่พี่อาร์ม
เฮ้ยเพื่อนหนีเพื่อนหนีไม่กลับบ้านเหรอ
กลับไม่ได้
ไอ้ไม่ต้องเขินลงเว็บ มีถามมาดิไม่ถามทุกคนแหละ แต่ไม่ต้องห่วง ชื่ออะไรเอ่ยมสี่น้ำหกเหรอเฮ้ยไม่เป็นไรมองเลย ออกออกออกทุกคน เดี๋ยวถ่ายกัน มีทัศนคติยังไงเกี่ยวกับปทุมคงคากับเกี่ยวกับเด็กผู้ชายโรงเรียนปทุมคงคา
ไม่รู้ดิ เด็กใหม่
อ้าวใช่เหรอ ก็เห็นมันกันทุกวันเนี่ยพวกขาสั้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับ
เดี๋ยววันนี้ผมวันนี้ผมใส่ขายาวมา
โถพิธีกรยังไงก็ได้ต่อเสียดต่อเสียดไหมยังไงบ้าง
เถื่อนดี
เถื่อนนี่อ่ะเอาหน้าพิธีกรก็เถื่อนนี่อันนี้แหละครับชื่ออะไรครับผมมานี่ดิกล้องมานี่ดิก็สัมภาษณ์คนนี้ไม่รักคนนู้นถ่ายยังไงคนนู้นน่ะคิดอะไรหรือเปล่า
เยอะแยะเลย
ชื่ออะไรครับผม
โทษครับพี่มา
มมสี่เหมือนกันเลยเข้าใหม่หรือเปล่าน่าน่าจะเก่าน่าดูโอ้ยแซวเล่นขอโทษขอโทษ
เจอที่นั่งแล้ว
สี่ทับหกมีทัศนคติยังไงอะกับดวงตา
ใครหลุดมา อุ๊ยนั่นโรงเรียนอะไรอ่ะ เลี้ยว
นะ
โอโอ
เออแล้วคนนี้เขาชื่ออะไรแอมค่ะกล้องมานี่เลยคะกล้องแม่ง
ซูมอยู่
เฮ้ยไม่ได้ค่าตัวนะเว้ยมึงนั่งอ่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อแอมค่ะ
พี่แอมม
มสี่
มสี่หมดเลยใช่ไหมเนี่ย จะได้ไม่ต้องถามขี้เกียจ
ค่ะ สูงไปเปล่า
สี่ครับอะไร
สี่สี่ทับหกค่ะ
เฮ้ยถ่ายมาก
มากเกียร์ยาว
นี่นี่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ต้องห่วงออกเสียงพูดไปงั้นแหละไม่แม่งไม่มีอะไรหรอก เอามาแบบมือมันว่างไง
พี่ไอกล้องไอกล้องมันอนาถมากอะโอ้โห
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวตัด เออ
พี่ไม่ลอยแล้วเนี่ย
ไม่ลอย แต่พอดีว่าจะจะเสียบไงมันไม่มีที่เสียบ
เห็นไมค์แล้วแบบพูดไม่ออกเลย
เออ
เอาไมค์มานี่ดิ
เอากล้องไหมกล้อง กล้องกันน้ำมาเซกล้องกันน้ำ
พอแล้ว เอาฮาวันนี้
กล้องกันน้ำอะไรนะ
เกมถ่ายดิ
โอ้ยต้องแปลงร่างเป็นวินวอล์ก
มีทัศนคติยังไงเกี่ยวกับโรงเรียนปทุมคงคาเกี่ยวกับเพศชายที่ที่มาเนี่ยนะมาณณสวนสวนเบญแห่งเนี้ย
มันก็แล้วแต่คนปะ
เอาก็ถามส่วนรวมไงความความคิดไงอ่าแล้วแต่คนก็ได้เจาะจงเลยบอกเป็นชื่อเป็นชื่อมา หลังหลังหลังไม้เนี่ยหลังไม้
เฮ้ย
สู้ๆมันสู้มันสู้มันอ๋อเนี่ยอ๋อ
อ๋อไอ้บ้าเล่นอย่างนี้ไอ้บ้าไอ้บ้า
มันเล็งอยู่ เฮ้ย อย่าไปบังกล้อง
ไม่ออกเหรอเขินหรือเปล่าเขินช่องหรือเปล่า
อย่าเล่นกล้อง
ลงเว็บนะเนี่ย เพจนี้เป็นพันคนนะ
เฮ้ยพี่โฟก
จริงเหรอดิสไลค์
จริง PKstation เนี่ย
ที่แบบไปนี่ว่าหน้าเซเว่นปะ
พี่ยิ้มหน่อยพี่ยิ้มหน่อย
อืมไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ อันนี้เค้กแรกเลย
น้องน้องยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
อะไรคนนี้อะครับ
ยิ้มกล้องหน่อย
ชื่ออะไรครับน่ารักเป็นคนบอกใช่ไหมใช่เห็นไหม
ยิ้มหน่อย
ชื่ออะไรนะครับ
เป็นเป็นพิเศษ
ห้องห้องไหน มีทัศนคติยังไง
เปลี่ยนแน่นนะ
อ๋อ ก็เหมือนกับมันไม่มีอะไรทำหรือไงมานี่ทุกวัน มันไม่มีอะไรทำหรือไงมานี่ทุกวัน
เฮ้ยที่ที่หลังกูจะไม่มาแล้ว
ความเป็นส่วนตัว
กูไม่มาสวนแล้วกูกลับบ้าน
ไม่มีนี่ชอบผู้ชาย
อ๋อ
นี่ชอบผู้ชายนี่ชอบผู้ชาย
เลยเหรอ ก็แปลกนะครับ น้องสมัยนี้ครับ ไม่ชอบผู้หญิงไม่ชอบผู้ชาย ชอบเพศที่สามมาเนี่ย
นี่มีเพชรที่สีด้วย
เออ นั่นแหละไปปะตาม
เดี๋ยวดิรีบไปไหนอ่ะ
พี่พี่ พี่ไปหน้าบางจากมั้งเปล่า
จะถ่ายคนเนี้ย
วันนี้เหรอ
พี่ไปหน้าบางจากมั้งเปล่า
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เอาอีกแล้ว
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เพลง
หน่วงหน่วง
เพลง ไม่รู้ ไม่เคยฟัง
เฮ้ยเขิน
เปิดให้ฟังไหมพี่ไปไปไป
เราไปก่อน
กลางร่มดิกลางร่ม
ขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรมันไปตัดได้ไง แต่ถ้ามีร่มมันจะดีมากเลย
มาเลย
แม่งฝนก็ตกไม่หยุดเลย ถ้างานป้าจีเปียกนี่ finale
โอ้ป้าจีผมโดนด้วยว่าพี่เฮ้ยแต่เขาใจดีนะพี่
ใจดี
เขาทำงานไม่ส่งหรือเปล่า
ใจดีแต่ตีเจ็บ
ใช่
ตีพวกพี่อ่ะ ตีแบบลายเต็มตัวเลยอ่ะ
แต่ผมว่ามันต้องเจอร่องเปียกแหละจริงๆถ้าจะสัมภาษณ์อะ
ชอบตีแบบฟันนะพี่ชื่อชื่อชื่อมันเจ็บอะ
เฮ้ยมันจะออกสื่อ
เฮ้ย ไม่เป็นไร เอาไปตัดเอา อยากรู้ว่ากล้อง stop ยังไง stop ได้นะ แต่ stop ไม่เป็น
ก็กดตัวเดิมไง กด
ไม่ได้มันกด อันนั้นมันกดหยุดไง
ก็ใช่ไง
หยุดแล้วมันไอ้นี่ไปเลยไงไปไหนอ่ะ
สัมภาษณ์มาทุกคนก็ติดเฉยโรงเรียนเราหมดเลยนะบางคนก็บอกเถื่อน อาจจะเป็นเพราะหน้าพิธีกรก็ได้สองคนนี้แม่งจริงใจใน skinhead อะก็ขอจบรายงานข่าวสั้นสัญจรเจอกันเทปสองกับเรียวโซเวียต by ปทุมคงคาสวัสดีครับ